เพราะใจนี้ไม่เคยตายมาแต่กับใดการใดก็ตามเกิดภพนี้ไปภพนั้นจากภพนั้นไปภพนี้ตลอดมาอย่างนี้กี่กับกี่กันในบุคคลและสัตว์แต่ละรายรายการเกิดตายสับสนปนเปมากที่สุดไม่มีใครแข่งกันได้คือเรื่องการเกิดตายของสัตว์โลก เนื่องจากใจไม่เคยตาย ทั้งๆ ทที่กิเลสมันหลอกว่าตายแล้วสูญแล้วสูญนั่นคือความหลอกลวงของกิเลสให้มนุษย์เราเฉพาะอย่างยิ่งชาวพุทธเราลืมเนื้อลืมตัวเลยกล้าหาญต่อการทำบาป ไม่สนใจต่อการทำบุญให้ทานเพราะเห็นว่าตายแล้วสูญตายแล้วสูญยิ่งเหมาตั้งแต่ความชั่วช้าละโมกเต็มหัวใจเวลาตายแล้วไปลงนรกสูญแล้วไม่สูญละนรกนั่นน่ะ พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์สอนเป็นเสียงเดียวกันหมดว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มี พรหมโลกมีนิพพานมีเทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมมีเปรตผีประเภทต่างๆนับประมาณไม่ได้เลยมีเต็มโลกธาตุนี่คือพระพุทธเจ้าทุกๆองค์เฉพาะอย่างยิ่งพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันของเราก็ทรงชี้แจงแสดงไว้หมดทุกอย่าง มีมีมีทั้งนั้นเพราะท่านทรงรู้ทรงเห็นทุกอย่างแล้วนำสิ่งที่มีมาสอนพวกเราแต่พวกเราชาวพุทธก็เลยกลายเป็นชาวผีไปตามกิเลสเสียลบล้างว่าบาปไม่มีบุญไม่มีนรกไม่มีสวรรค์ไม่มีตลอดนิพพานไม่มีสัตว์เทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมทั้งหลายไม่มีไม่มีมีแต่เราตัวกำลังโลภตัวกำลังโกรธตัวกำลังท่วมท้นอยู่ในราคะตัณหานี่เผาตัวเองเผาตัวเองในหัวใจนี่มีเท่านี้เวลานี้ ดูสิหัวใจของใครมีไหมสิ่งเหล่านี้ว่าบาปบุญนรกสวรรค์ไม่มีแล้วไฟเผาหัวใจเราอยู่เวลานี้มีไหม ดูสิเราอย่าเอาท่านวรรณะ ฐานะสูงต่ำความรู้วิชาใดๆมาวัดไม่ได้ผลทั้งนั้นต้องเอาสติปัญญาอย่างเข้าดูมัน มันร้อนไหมมันทุกข์ไหมเมื่อเป็นอย่างนั้นจึงต้องภาวนา เอาสติปัญญาอย่างเข้าสู่จุดที่เป็นไฟ คือใจดวงนี้ให้เอาไฟดับลงไปด้วยพุทโธด้วยธัมโมด้วยสังโฆ แล้วจิตจะสงบเย็นลงไป เห็นประจักษ์ นี่แหละความสุขที่เราหาทั่วดินแดนเวลารวมแล้วจะมาได้อยู่ที่จุด เป็นความสงบเพราะการภาวนา ไม่ได้ความสุขจากสิ่งนั้นสิ่งนี้ที่คว้าน้ำเหลวกันทั่วดินแดนนะแต่จะได้ความสุขความสงบเย็นใจได้หลักได้เกณฑ์จากการภาวนา เมื่อจิตสงบแล้วจะเย็นปล่อยวางหมด โลกธาตุนี้เหมือนไม่มี เหลือแต่ความรู้เด่นอยู่ดวงเดียวและอัศจรรย์ล้นพ้น แปลกประหลาดสุดยอดคือใจที่สงบตัวเข้ามาปล่อยวางเรื่องสิ่งสกปรกโลกามิตรทั้งหลายนั้นออกได้เป็นลำดับเข้าสู่ความสงบเพราะอำนาจแห่งพุทโธดึงดูดเข้ามา เพราะอำนาจแห่งพุทโธบังคับจิตดวงนี้ไม่ไปสายแสกับฟืนกับไฟสิ่งสกปรกทั้งหลายเหล่านั้นให้อยู่กับพุทโธพุทโธคำเดียวนี้ใจจะมีความสงบเย็น นี่ละศาสนาพุทธท่านสอนอย่างนี้แต่เราไม่ได้สนใจกับพุทธนั่นสิมีแต่ลมปากเอาพุทธเข้ามา สู่หัวใจเราจริงๆดูเป็นยังไงพระพุทธเจ้าโกหกโลกจริงๆหรือ พอจิตสงบเย็นเข้าไปแล้วจะส่องแสงสว่างกระจ่างไปโดยลำดับเพราะอำนาจแห่งความสงบมีกำลังขึ้นโดยลำดับ จากนั้นก็กระจายออกทางด้านปัญญาซ่านไปหมดซ่านไปหมดความสุขความแปลกประหลาดอัศจรรย์จะปรากฏขึ้นที่จิตนี้โดยลำดับลำดาโดยลำดับลำดามันจะปล่อยวาง